โอ้ โอ้ ไถหมดเลยไถหมดเลย
Online. We're capturing.
ก็มาของดีเฮ้ย
We've taken the lead. Predator missile awaiting orders.
สวยเพื่อน สวย ต้องอย่างนี้สิ ตาย
Stealth chopper on standby.
บอกเลย
Losing C.
ไม่ได้โกรธใครมานะไม่ได้โกรธ
To my soul, come and get it.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Tonza Channel กับเกม Call of Duty Mobile วันนี้ผมก็ได้ตัวละครมาจาก Battle Pass Season 12 นะครับผม ก็เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะครับผมก็เท่นะทุกคน เพราะว่าเป็นตัวละครประจำซีซั่น12 นะทุกคนที่ได้มาพร้อมปืน AGR 56 นะทุกคน วันนี้ผมก็จะเอาตัวละครใหม่จาก Battle Pass ไปเล่นในสาย Attacker ดูทุกคน แล้วก็ไปเล่นใน Rank Legend ด้วยนะ ว่ามันจะพิ้วตามสาย Attacker ที่ผมเล่นหรือเปล่านะทุกคน ไป ผมก็วันนี้ก็ปั่น Rank Legend ชิวๆนะทุกคน ไปดูกันเลย ไปกัน ผมก็ได้มาเป็นโหมด Domination ด่านแค้นะทุกคน เล่นปืนอะไรดี Fennec นี่แหละ ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะทุกคน เพราะว่าแต้มผมยิ่งสูงมันก็ยิ่งตึงนะทุกคน snipe ด้วยฝั่งเรา ฝั่งเขามี Fennec โอเค ฝั่งเรามาสองฝั่งเขาก็มาสองนะทุกคน
Capture the objectives.
ไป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 
Enemy taking Alpha.
ไม่ได้ค่อยได้พูดนะทุกคน
Capturing C.
เอา Molotov ไปถังขยะก่อน
We captured Charlie.
Contact with enemy.
Enemy has A. We've taken the lead.
มาดิ ตาย
Changing mag.
โอ้ฝั่งเขามี Fennec ระดับแดงด้วย
Enemy taking Bravo.
Need backup.
โอ้ไม่ตายวะ โอ้โดนหมดเลย เกือบแล้ว ไปดูบีหน่อยเพื่อน น่าไม่รอดจริงด้วย
We tied for the lead.
เขาหลังบ้านมันก็ละกัน
Targets in sight.
แตก
Reloaded.
Losing C. We lost the lead.
เฮ้ยซีจะโดน สี
We're capturing B.
เออเพื่อนเข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวตัดให้ เข้าเลย
UAV
โอ้โหตาย
UAV recon is standing by. We captured B.
สวย
We captured Bravo.
อย่างนี้ดิ
UAV online.
ไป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  ผมทอไปก่อนเลยอุ้ย ตายยิงใครครับ
Reloading. Cover me.
คุณยิงใครครับ
Target in sight! I'm down!
โอ้ โอ้ ไถหมดเลยไถหมดเลย
UAV online. We're capturing B.
ก็มา
Taken the lead.
ดี เฮ้ย
Predator missile awaiting orders.
สวยเพื่อน สวย ต้องอย่างนี้ชี ตาย
Cover me.
Stealth chopper on standby.
มาบอกเลย
Losing C.
ไม่ได้โกรธใครมานะไม่ได้โกรธใครมานะ
UAV recon is standing by.
นั่นไงไม่ได้โกรธใครมานะ ตายเลย
We lost Bravo.
โอ้โห
Enemy in sight!
เอาได้ฮอมาแล้วเลยนี่ โอ้เฟเนต ตายเลยโดเฟเนต
We're capturing Bravo.
เฟเนตอย่างโกงแต่ตัวเองก็ยังเล่น ตามโอ้ ตาย ต่อให้ยิงก่อนนะเนี่ย เลือดไม่มี หัวแตก แตกเลย
Objective almost complete. Keep it up.
I got you!
ไม่ปล่อยให้เปิด Predator ก่อนเลย
We tied for the lead.
โคตรท้อ เพื่อนไปบินอ่ะไม่เป็นไรฝั่งเราเสียเปรียบอยู่ ได้เปรียบเราค่อยเอาจริง
Enemy in sight!
Lost the lead.
แต่ทุกวันนี้ก็เอาจริงหมดแล้ว
Changing mag!
เฟเนตระดับส้มแล้วโก้ระดับแดงดิ
Changing mag, cover me!
มาดี อย่า reload
We're capturing B.
แล้วไงแล้วไงก็มาดิครับก็มาดิครับ
Changing mag.
ก็มาดิครับ
Changing mag.
ก็จบครึ่งแรกแล้วนะทุกคน
Lost that round, but it's not over yet.
สกอร์ก็เขาชนะไป 75-65 นะทุกคนห่างกัน10 แต้ม ทำไมฝั่งเรามีคนได้แต้มศูนย์ด้วยเนี่ย
We're capturing Alpha. Enemy taking Charlie.
งงนะงง
We captured A.
เข้า
Enemy contact.
สามชั้นปุ๊บมีชั้นสอง ตาย
Reloading. Cover me.
ปล่อยฮอก่อนก็ลักกัน เดี๋ยวไม่ได้กดปุ่มฟันเฟืองปล่อยฮอทันไหมเมื่อกี้ ไม่ทัน
Friendly stealth chopper inbound.
ตายแน่ บอกเลย โอ้ย
Losing Alpha.
ฮอฆ่ามันลูกพ่อ
Reloading.
เข้าบีแล้วโอ้หลัง นั่นไงหลังเข้า เข้าบีเข้าบีเพื่อน
Enemy contact.
เข้าเลยเพื่อนเข้าเลยเข้าเลย
Friendly Predator missile inbound.
ไม่โดนใครด้วยเข้าเพื่อนเข้าไม่เข้าด้วยเพื่อนโอ้โห
Reloaded.
เอ้ยสองคนได้อยู่แล้ว สวย
We captured B.
ตาย
Cover me.
สวยฮอ มันต้องอย่างนี้ดิลูกพ่อ
UAV recon ready for deployment.
เข้ามาเข้ามาดิ
Capturing C.
เดี๋ยวทำไม War Machine ยิงไม่ค่อยตายเลยเดี๋ยวเอ ไปจัดการ A กัน ตาย
Cover me, reloading.
เฟนเนตและคิดว่าโก้ อ่ะแต้มสูสีกันละ สูสีกันละ
It's too close.
เยอะเยอะเยอะ
Contact with enemy.
ใช่ ยิงแล้วก็ลงมา เกรียนเกิน
Losing Bravo. We've taken the lead.
เอาดิใครเยอะกว่า กระสุนหมด
I'm down.
โอ้กระสุนหมด โอ้โห เก็บปืนเราไปเล่นด้วย วิ่ง
แล้วจ้า วิ่งแล้วจ้า อ้าวก็แบกแต้ม 3,000 แล้วอะครับ มัวแต่ดูสกอร์เป็นไงล่ะ มัวแต่ดูสกอร์
Almost there. Keep it up.
B เพื่อน B สวย ไปดู B ก่อนดีกว่า A ค่อยเอามาละ
Enemy contact.
I got shot.
Changing back.
เข้า
Enemy UAV spotted. Enemy Shock RC is coming.
ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ไม่อะไรช่างมัน
Keep on them. We're winning this one.
เงี้ยว เงี้ยว หายหมดเลย12 นาฬิกาปาดขวาเพื่อหวังผลโอ้เกือบตาย เห็นแล้วจ้า ไม่ต้องมาแอบ ไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียน อ้าว หายเฉย มันไม่ได้หายมันแค่ซุ่ม
Losing B. Be advised, hostile Predator missile inbound.
มีอะไรให้กดให้หมดสวยชนะแล้ว ราอูยาฮู ยาฮู กะธรรมดาอะครับนั้นๆ นี่ นี่เพื่อนเรายืนนิ่งด้วยนี่ของจริง นี่นะครับคนจริง โอ้โหเฟนเน็ตระดับแดง เกินนะเกินนะ ก็แต้มผมทั้งหมด 4,012 นะทุกคน ยิง AK ขึ้นฟ้าด้วยเอาดิ
Just another day.
บวกทั้งหมด59ทุกคนตอนนี้แต้มผมก็ 9,170 แล้วนะทุกคนใกล้ถึงฝันละ ก็ผมได้ไปทั้งหมด28 คิวนะทุกคนก็ใครอยากให้ผมทำอะไรเล่นอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
You've been stuck in my head, and girl, I really wanna talk now. Chill at your place, but every day you will walk out. Okay, cool, can we calm down? Anger inflates, slapped in the face with your palm. I don't know what to do, and it's late and I'm tired, and you're